ทุกคนถามหาหกล้อคอกเยอะกันมากพลอยก็เลยพามาชมน้องคันนี้นี่เอง ตัวกระบะคอกคันนี้นะคะ เป็นคอกที่เราต่อขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้อ่าเป็นไงคะ ตัวนี้คือต่อขึ้นมาใหม่เป็นกระบะใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าอ่ากระบะจะผุไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนถามหาหกล้อคอกเยอะกันมากพลอยก็เลยพามาชมน้องคันนี้นี่เองสำหรับหกล้อคอก NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงคันนี้นะคะ ปี ห้าเจ็ด เนาะมาดูกันดีกว่าว่าภายในเป็นยังไงกันบ้าง อ่าภายในตัวนี้นะคะเข้ามาก็คือโอ้โหงดงามสวยงามมากๆอ่าก็คือใหม่เลยแล้วก็เครื่องเสียงนะคะนี่เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องเสียงให้ฟัง โอ้โหว่าดังขนาดไหนนี่นะ อ่าเครื่องเสียงก็ยังพร้อมใช้งานอยู่เลยแล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเหมือนอยู่ในโคเลือกโคโคโอ้ยโค โค ขั้ว ขั้วโลกเหนือเนาะแล้วนะไมค์คันนี้นะคะจะอยู่เพียงแค่ห้าแสนกว่าๆเท่านั้นเองอ่า สำหรับใครนะคะที่ตามหารถคอกนะคะคันนี้ก็คือโอเคเลยน่ารักกรุบกริบเนาะ ต่อมามาดูข้างภายนอกกันดีกว่า ทางไหน อ่ะ ต่อมามาชมภายนอกกันดีกว่านะคะตัวกระบะคอกคันนี้นะคะเป็นคอกที่เราต่อขึ้นมาใหม่เลยนะคะตัวนี้ความยาวของกระบะจะอยู่ที่ สี่จุดห้า เอ่อ สี่จุดเก้าห้า เมตร สูงอยู่ที่ สองเมตรสิบแปด แล้วก็กว้างอยู่ที่ สองเมตร อ่า ยี่สิบนะ ยี่สิบสอง อ่า ส่วนอ่าความความความยาวของความสูงของท้ายกระบะนะคะจะอยู่ที่หกสิบเซนนั่นเองอ่าเป็นไงคะตัวนี้คือต่อขึ้นมาใหม่เป็นกระบะใหม่เลยนะคะไม่ต้องห่วงว่าอ่ากระบะจะผุไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะ อ่าส่วนตัวยางนะคะยางตัวนี้จะเป็นยางประเภท เจ็ดจุดห้า อาร์ นะคะเป็นยางเล็กเนาะเพราะว่ารถคันนี้สเปคเล็กมากๆก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแรงเท่านั้นอ่า น้องเล็กจิ๋วคันนี้ก็คือน่ารักมากๆถ้าใครถามหาตอบโจทย์สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสามารถเข้ามาเลือกชมหรือว่าขอดูภาพเพิ่มเติมเดียวเพิ่มเติมกับแอดมินได้หกล้อคอกคันนี้นะคะคอกต่อใหม่เลยนะย้ำว่าต่อขึ้นมาใหม่นะคะหกล้อคอก ISUZU NPR หนึ่งร้อยห้าสิบแรงปี ห้าเจ็ด คันนี้นะคะราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เย้ ราคาถูกมากๆเลย เพราะเราต่อคอกขึ้นมาใหม่เนาะ ใครสอบถามเพิ่มเติมติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม แน่จำเบอร์ได้แล้วอ่าหรือติดต่อพลอยมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ หรืออยากจะแบบชมวิดีโอเพิ่มเติม ดูรูปเพิ่มเติม คลิกลิงก์ไลน์แอดด้านล่างได้เลย จะมีแอดมินเขาคอยตอบแชทอยู่นะคะ หรือว่าอยากจะชมอ่า รถเพิ่มเติมรถประเภทไหนนะคะ สามารถเลือกชมได้ที่แฟนเพจ Facebook เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง หรืออยาก ติดตามความใกล้ชิดของพวกเราก็อยู่ที่ TikTok นะคะ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง แล้วก็คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ได้ที่ช่อง YouTube เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองด้วยค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Used to be our team, running the streets that we was living out our dream. Oh, you used to be my brother, I was your brother, and now we separated into maybe you let sail away alone. Yeah.